สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบริษัท ARM CORPORATION จำกัดนะคะ วันนี้นะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Key Switch 5 ทางแบบนี้นะคะ มันจะมี 1 2 3 4 สัญลักษณ์ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่ง Key Switch 5 ทางเนี่ย ลูกค้าก็จะมีปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ลูกค้าจะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ยังไงนะคะ ก็คือไปรับชมคลิปกับวิศวกรได้เลยค่ะ
นี่นะครับเป็นตัว Key Switch 5 ทางนะครับ อันนี้ก็คือจะมี 5 โหมดนะครับ อันนี้จะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจเขาจะให้มา 2 ดอกนะครับ ซ้ายสุดอันนี้นะครับจะเป็นล็อกบานนะครับ ถัดขึ้นมาครับจะเป็นอันนี้ออกได้อย่างเดียวนะครับ เข้าไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเข้าออกปกติครับ เข้าออกปกติก็คือเปิดเต็มบานนะครับ เข้าออกปกติ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเข้าออกปกติ แต่เปิดแค่ครึ่งบานครับ เป็นครึ่งบานของบานประตูทั้งหมดครับ ก็คือเขาจะเปิดแค่ครึ่งเดียวครับ ขวาสุดจะเป็นเปิดค้างนะครับ อันนี้ถ้าเราบิดไปที่เปิดค้างปุ๊บประตูจะเปิดค้างอยู่ตลอดเวลา จนกว่าเราจะบิดกลับมาที่โหมดอื่นนะครับ นี่ครับโหมดที่ 1 จะเป็นล็อกนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นโหมดล็อกนะครับ ถ้าเราเดินไป เซ็นเซอร์จับแต่ประตูจะไม่เปิดนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดประตูได้ครับ อันนี้ โหมดที่ 1 นะครับ อันนี้นะครับโหมดที่ 2 ก็คือจะออกได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถเข้าได้ครับ นี่นะครับโหมดที่ 2 นะครับ เราจะออกได้อย่างเดียวครับ แต่เราจะไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปโหมดที่ 3 นะครับ โหมดที่ 3 เราก็บิดไปให้มันอยู่ตรงกลางครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเข้าออกด้วยเซ็นเซอร์นะครับ เปิดประตูเต็มบานครับ นี่ครับโหมดที่ 3 นะครับ ก็คือจะเป็น เข้าก็ได้ออกก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมออกไปให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะเข้าได้นะครับ อันนี้โหมดที่ 3 นะครับ ต่อไปนะครับ โหมดที่ 4 ครับ โหมดที่ 4 คืออันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดประตูครึ่งบานนะครับ ก็คือใช้เซ็นเซอร์นอกในเหมือนเดิมนะครับ โหมดที่ 4 นะครับ อันนี้จะเป็นเปิดได้ครึ่งบานครับ แต่ว่าผมสามารถ เดินเข้าเดินออกได้ จะอยู่ที่ครึ่งบานตลอดครับจนกว่าเราจะเปลี่ยนโหมด อันนี้สำหรับบานที่ใหญ่ๆนะครับ ต่อไปโหมดที่5นะครับโหมดที่5ก็คือจะเป็น ประตูเปิดค้างนะครับก็คือจะค้างจนกว่าเราจะบิดไปโหมดอื่นนะครับก็คือประตูจะค้างอยู่อย่างนี้ครับอันนี้คือโหมดที่5นะครับไอปุ่มตรงนี้จะมีบอกอยู่นะครับว่าอยู่โหมดไหนครับ แล้วก็เสียบได้ปกติครับ นี่นะครับโหมดที่5นะครับก็คือประตูจะเปิดค้างจนกว่าเราจะ ปลดไปโหมดอื่นนะครับนี่ครับจะเปิดค้างอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่สามารถปิดได้ อันนี้โดนเซ็นเซอร์ ก็ไม่ทำงานอะไรครับก็คือประตูจะเปิดค้างอยู่นี้เลยเหมือนเราเอาไว้ขนของครับถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดเราก็ปรับไปที่ เซ็นเซอร์ปกติครับ ประตูก็จะปิดเอง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป Key Switch 5 ทางนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ใช้งานได้ถูกวิธีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัท ARM CORPORATION จำกัดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นาขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ